สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 14 นะครับผมสำหรับวันที่ 14 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 8 กับ 5 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 9 3 7 4 3 3 93 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวแล้วก็ 74 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 4 3 3 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ 93 นะครับผม ก็ได้เฮเฉพาะ FC พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดแอดมินจะลงแนวทางมีฮานอยนะครับผมแล้วก็มีหุ้นนะครับผมลงในกลุ่มนะครับผมหน้าช่องแอดมินทำไม่ทันนะครับผมก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมแอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่ 9 7 และก็ 3 9 จะมี 91 92 94และก็ 95 นะครับผม สำหรับ7 7 1 7 2 7 3 7 6 กับ 7 9 นะครับผม3จะมี 3 2 3 4 3 5ก็36กับ39นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี96 75แล้วก็38เบิ้ล99นะครับผม77แล้วก็22สำหรับ3ตัวนะครับผม691 279 534 835และก็973นะครับผม แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่งรูด 7 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมจะมี 94 95 91 สำหรับ 7 76 79 นะครับผม 71 แล้วก็ 73 สำหรับ 3 36 39 นะครับผม 34 แล้วก็ 32 สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 96 75 แล้วก็ 38 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 7722 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 691 534 แล้วก็ 973 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ